สวัสดีนะฮะวันนี้พบกับดีเจเจแปนสุดยอดนะฮะ ขับรถมือเดียวนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะรถไอติมนะฮะผมขอไปก่อนนะครับ โอ้โหไม่ดูรถไม่ดูถนนกันเลยนะฮะโอ้โหอยากจะเดินก็เดินนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวกูชนตูดซะเลย แหมเก่าจริงนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขอเสียงลุงเสื้อเขียวหน่อยแล้ว ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันลอยกระทง นอกจากลอยกระทงแล้วก็ลอยกระเทยด้วยนะฮะเขาบอกว่าวันลอยกระทงผมไม่อยากลอยกระทงแต่ผมอยากลอยกระเทยนะครับ
เฮ้ย
วันลอยกระทงแบบนี้ผมมีกรที่จะฝากให้นะฮะ
อะไร
เป็นกรโลโซนะฮะ
ครับ
สักครู่หนึ่งขอเรียกรถแป๊บ
กรนี้นะครับขอมอบให้กับหญิงสาวนะฮะที่ยังไม่มีผัวทุกคนนะครับ
เขาบอกว่า I love you จริงๆไม่กิ้งกรอก I ไม่หลอกให้ you นั้นไหลหลง I love you จริงๆแม่โฉมยงช่วยก้มโค้งเก็บสบู่ให้ I ทีนะฮะ
พอแล้วมั้งไอ้เหี้ยเจ็บคอ